หลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะครับว่าการคำนวณต้นทุนต่อจานเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรบ้างและวิธีการคำนวณอย่างไรตอนนี้เรามาถึงส่วนของวิธีการตั้งราคาขายแล้วครับ การตั้งราคาขายนะครับมีความสำคัญก็คือถ้าเราตั้งราคาดีนะครับกำไรเราก็จะสูงและนอกจากนั้นนะฮะมันจะช่วยดึงดูดให้ลูกค้ามีการจ่ายเงินที่สูงขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีวิธีการจัดการอย่างไรบ้างข้อที่1นะครับการตั้งราคาขายเราต้องคิดจากต้นทุนอาหารก่อนหลายๆคนมักจะมีปัญหาในการตั้งราคาโดยการไปดูร้านคู่แข่งว่าเขาตั้งราคากันเท่าไหร่แล้วเราก็ไปก๊อปปี้เขามาใช้ในร้านตัวเองปัญหามันจึงเกิดครับคือเรารู้ไหมว่าพื้นที่ในการเช่าของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่จ่ายเงินหรือว่าเป็นบ้านเขาเอง เขาอาจจะไม่มีต้นทุนเรื่องค่าเช่าก็ได้ แต่พอเราไปก๊อปราคาเขามาผลปรากฏคือเราแบกต้นทุนค่าเช่าทำให้กำไรเราเหลือน้อยดังนั้นสิ่งที่เราต้องดูครับก็คือเรื่องของตัวต้นทุนอาหารก่อนต้นทุนอาหารในที่นี้ที่ผมบอกก็คือ1จานต้องคิดอะไรยังไงเราเอาตรงนั้นนะครับมาเป็นตัวตั้งต้นในการตั้งราคาสูตรมันก็คือ เราจะต้องตั้งราคาขายด้วยการกำหนดเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนครับสูตรมีดังต่อไปนี้ราคาขายนะครับเท่ากับต้นทุนบาทคูณ100และหารเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนที่เราต้องการกำหนดครับดังในตัวอย่างนี้นะครับผมต้องการขายส้มตำปูม้าจานหนึ่งคิดมาละส้มตำปูม้าจานเนี่ยใส่วัตถุดิบต่างๆเสร็จแล้วต้นทุนอยู่ที่43บาทผมอยากตั้งราคาขายโดยให้ต้นทุนอยู่ที่ 30% เข้าสูตรเลยครับ43ครับคูณ100หาร30เราจะได้ราคาขายครับคือ 143.33 บาทไม่มีอะไรยากนะครับอันนี้วิธีการคำนวณหาปริมาณการเสิร์ฟวัตถุดิบให้เจอครับเมื่อเราได้ปริมาณมาแล้วเราเข้าสูตรที่ผมให้ไปและเราก็จะได้ราคาขายที่ถูกต้องครับ ข้อ2ครับเมื่อเรารู้แล้วว่าสูตรคำนวณยังไงแต่มันไม่สามารถคำนวณด้วยหลักการเมื่อกี้ได้เสมอครับเพราะเราจะต้องเข้าใจโครงสร้างของราคาร้านอาหารตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าต้นทุนอาหารเนี่ยผมกำหนดตำปูม้าจานนั้นอยู่ที่ 30% ที่มาของ 30% นั้นก็คือปกติแล้วร้านอาหารส่วนใหญ่ต้นทุนอาหารต่อ1จานควรจะอยู่ที่ประมาณ 30-35% นั่นเองแต่ลองคิดดูฮะถ้าผมได้กุ้งแม่น้ำมาไซส์2ตัวต่อ1กิโลกิโลกรัมละ 1,350 บาทแสดงว่าถ้าผมขายกุ้งแม่น้ำเผาต่อ1ตัวจะอยู่ที่ตัวละ725 บาทและเราเอากลับไปคูณกับสูตรเมื่อกี้และโครงสร้างที่ผมบอกว่าร้านอาหารเนี่ยควรมีต้นทุนอยู่ที่ 30-35% ผลลัพธ์ที่ได้ครับราคาขายของผมก็จะอยู่ที่ 2,071 บาท อันเนี้ยถ้าตั้งราคาตามโครงสร้างแบบเนี้ยผมบอกได้เลยว่ากุ้งที่คุณซื้อมาเตรียมตัวรอทิ้งได้เลยครับดังนั้นมันมีปัจจัยอื่นๆครับเราจะไม่สามารถมากำหนดได้ว่าอาหารทุกจานต้นทุนจะต้องอยู่ที่ 30-35% เรามาดูกันนะครับค่าเฉลี่ยของต้นทุนอาหารในการทำธุรกิจตอน1เดือนเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ 35% อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกเมนูจะต้องมีต้นทุนอาหารที่ 35% ในสไลด์ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้มันจะถูกแบ่งออกเป็น3หมวดครับหมวดที่1คือเมนูอาหารประมาณ10รายการนะครับจาก100ควรมีต้นทุนอาหารอยู่ที่ 40-50% ไออาหารหมวดเนี่ยได้แก่วัตถุดิบประเภทอาหารทะเลครับ อะไรก็ตามที่คุณซื้อมาแพงและไม่สามารถทำต้นทุนในราคาต้นทุนต่ำได้ยอมรับได้ครับในการตั้งต้นทุนอยู่ที่ 40-50% หมวดต่อมาครับในต้นทุนอาหาร 15-25% อัตราส่วนของเมนูอาหารหมวดนี้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ25รายการจาก100อาหารในหมวดนี้ก็คือพวกอาหารทานเล่นต่างๆสังเกตไหมครับว่าทำไมเราไปกินร้านอาหารกับแบรนด์ชั้นนำทำไมเขาต้องแนะนำของทานเล่นข้างเคียงตลอดเวลาเพราะเมนูหมวดพวกนี้ไงครับมันเป็นเมนูที่ทำกำไรต้นทุนมันจะต่ำครับอยู่แค่เพียง 15-25% และหมวดสุดท้ายครับหมวดที่3เป็นอัตราส่วนอยู่ที่65เมนูจาก100เมนู เป็นเมนูที่มีต้นทุนอาหารอยู่ที่ประมาณ 30-35% คือเมนูทั่วไปเลยครับอาหารจานเดี่ยวต่างๆที่เราเจอได้ตามท้องตลาดเราสามารถจัดพวกเนี้ยไว้อยู่ในโครงสร้างนี้อันนี้คือการบริหารสัดส่วนของโครงสร้างต้นทุนอาหารนะครับสำหรับในสไลด์นี้นะครับจะเป็นคำถามที่ผมลองให้คิดตามกันดูนะครับว่าถ้าเรามีทั้งหมด3เมนูในร้านแล้วมีโครงสร้างที่แตกต่างกันเราจะเชียร์ขายเมนูใดดีครับเมนูที่1ปลากระพงทอดน้ำปลาราคาขายอยู่ที่480 บาทฮะต้นทุนอยู่ที่ 50% เมนูที่2ครับปอเปี๊ยะซิก้าไส้หมูสับราคาขายอยู่ที่120 บาทต้นทุนอยู่ที่ 20% เมนูที่3ครับสปาเกตตี้ราคาขายอยู่ที่240 บาทต้นทุนอยู่ที่ 30% ถ้าทุกท่านที่ฟังอยู่ตรงนี้ลองคิดดูนะครับว่าอยากขายเมนูใดดีเพื่อให้ร้านมีกำไรสูงสุดคำตอบนะครับลองมาวิเคราะห์ทีละตัวกันดูเมนูแรกครับปลากระพงทอดน้ำปลาต้นทุนสูงใช่ไหมฮะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหลักในการเชียร์ขายคือต้องเชียร์ขายเมนูที่กำไรสูงแต่เมนูเนี่ยโอ้กำไรแค่ 50% ต้นทุนก็ครึ่งนึงละฉันไม่เชียร์ขายดีกว่าลองคำนวณดูก่อนนะครับ480 บาทต้นทุน 50% เหลือกำไรอยู่ที่240 บาทครับอ่ะพักไว้นะครับเมนูหมวดที่2ครับปอเปี๊ยะซิก้าไส้หมูสับราคาขายอยู่ที่120 บาทต้นทุน 20% แปลว่ากำไรได้เท่าไหร่ครับ96 บาทก่อนหน้านี้เราได้กำไร240แต่ตัวนี้ได้กำไรเพียง96 บาททั้งๆที่ต้นทุนเนี่ยต่ำกว่ากำไรตั้ง 80% เริ่มเห็นภาพมากขึ้นถูกไหมครับกำไรบาทมันสำคัญกว่าคำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวที่3นะครับสปาเกตตี้ราคาขาย240 บาทต้นทุน 30% กำไรเยอะเนาะกำไรตั้ง 70% แต่พอคำนวณมาแล้วครับหักต้นทุนออกเหลือกำไรที่แท้จริงเพียง 168 บาทเท่านั้น ตัวแรก 240 ตัวที่ 2 96 บาท และตัวที่ 3 168 บาท ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเราเป็นเจ้าของร้านเราจะบอกพนักงานให้เราเชียร์ขายตัวไหนดีปลากระพงทอดน้ำปลาครับแต่ปัจจัยนอกจากนี้ไม่ใช่ว่าวันนี้มาฟังในคลาสนี้เสร็จแล้วกลับไปจะให้แต่เชียร์ขายเมนูที่มีกำไรสูงแบบปลากระพงทอดน้ำปลามันมีปัจจัยอื่นๆอีกครับในการคำนวณว่าเราควรขายเมนูอะไรให้มีกำไรสูงนั่นก็คืออาหารที่ต้นทุนสูงกำไรสูงแบบปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยเมื่อลูกค้าสั่งแล้วมันจะไปลดรายได้การขายของเมนูอื่นไหม ถ้าลดมันอาจจะไม่ใช่เมนูแรกๆที่เราเชียร์ขายก็ได้แต่แตกต่างกันครับถ้าเป็นร้านอาหารจานเดี่ยวสมมุติเป็นร้านสเต็กระหว่างการขายสเต็กเนื้อธรรมดาที่กำไร 70% กับขายเนื้อวากิวกำไร 50% แต่กำไรบาทของเนื้อวากิวเยอะกว่า portion เสิร์ฟเท่ากัน ก็อาจจะเชียร์ขายเนื้อวากิวได้ดีกว่าเพราะกำไรสูงกว่าลองกลับปรับไปใช้กันดูนะครับในเทคนิคที่ผมแนะนำก็คือกำไรเปอร์เซ็นต์สูงมันไม่ได้เป็นตัวการันตีนะครับว่าเราจะได้รายได้เป็นเงินสดในมือสูงด้วย ข้อต่อมานะครับในการตั้งราคาขายก็คือการรู้คอนเซปต์และก็รู้กลุ่มลูกค้าเรา รู้ว่ารูปแบบการขายของเราเป็นแบบไหนผมได้แบ่งออกมาเป็น2ประเภทหลักๆนะครับก็คือประเภทแบบ à la carte à la carte คือการขายอาหารประเภทจานเดี่ยวกับอีกประเภทหนึ่งครับคือการขายแบบบุฟเฟ่คือทานเท่าไหร่ก็ได้ในราคาที่ถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งในรูปแบบของ à la carte ครับเป็นรูปแบบการขายย่อยออกมา4ชนิดด้วยกันแบบที่1คือสตรีทฟู้ดหรือว่า food court ร้านอาหารประเภทเนี่ยจะใช้จำนวนพนักงานค่อนข้างน้อยและกลุ่มลูกค้าหลักส่วนใหญ่ที่จะนิยมเข้าร้านคือราคาไม่แพงรีบกินรีบไปบรรยากาศไม่ต้องดีมากดังนั้นแสดงว่าค่าเช่าคุณอาจจะไม่สูงแต่ลูกค้าจะต้องการในเรื่องของราคาที่ประหยัดและคุ้มค่าโครงสร้างต้นทุนอาหารมันจะอยู่ที่ประมาณ 40-50% ครับประเภทที่2นะครับประเภทร้าน fast casual เราจะพบได้ในบรรยากาศห้างสรรพสินค้าเป็นร้านอาหารที่มีบรรยากาศดีขึ้นมีห้องแอร์มีพนักงานเข้ามาบริการต้นทุนทางด้านอาหารจะอยู่ที่ประมาณ 30-35% ครับประเภทต่อมานะครับคือร้านอาหารแบบ Fine Dining นึกถึงร้านอาหารที่เราอยากจะพาคนรักหรือว่าครอบครัวไปทานในวันพิเศษต่างๆร้านอาหารประเภทเนี้ยจะมีรูปแบบการบริการเราเรียกว่า Full Service และบรรยากาศที่ค่อนข้างดีตกแต่งสถานที่สวยอาหารหน้าตาก็ดีแต่หนึ่งอย่างครับต้นทุนอาหารถ้าคุณเป็นในรูปแบบนี้ต้นทุนอาหารคุณจะอยู่ที่ประมาณ 25-35% สาเหตุที่ต้นทุนอาหารต่ำกว่าในหมวดก่อนๆที่ผมพูดมาก็เพราะว่าเป็นเรื่องของการ turn เก้าอี้ในการนั่งโต๊ะครับลองคิดภาพดูนะฮะถ้าเราไปทานร้านอาหารตามสั่งเราคงจะใช้เวลาในการนั่งทานเพียงประมาณ 20-30 นาทีแต่ถ้าเราไปทานร้านอาหารแบบ fine dining บรรยากาศดีๆเราจะใช้เวลาในการทานประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงแสดงว่ารายได้ใน2ชั่วโมงเนี่ยอาจจะได้ลูกค้าเพียง1โต๊ะแต่ถ้าสตรีทฟู้ดเนี่ยอาจจะได้รายได้จากลูกค้าทั้งหมด 3-4 turn เลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไม fine dining ควรจะมีต้นทุนทางอาหารที่ต่ำกว่าเพราะคุณสูญเสียโอกาสทางการขายมากกว่าสตรีทฟู้ดนั่นเองและหมวดสุดท้ายนะครับก็คือหมวดที่นิยมสำหรับคนรุ่นใหม่ในการเปิดร้านอาหารก็คือประเภทคาเฟ่ครับร้านอาหารประเภทนี้ครับต้นทุนก็ไม่สูงเท่าไหร่ จะอยู่ที่ประมาณ 25 จนถึง 35% สาเหตุเพราะว่ามันเป็นการขายไลฟ์สไตล์ฮะขายรูปแบบบรรยากาศของร้าน ขายความเป็นเอกลักษณ์ ดังนั้นต้นทุนอาหารประเภทเนี่ยมันอาจจะไม่สูงมากนัก แต่จุดยืนที่มันจะอยู่ได้คือมันต้องมีคอนเซปต์ร้านที่ดี มี product ที่สามารถถ่ายรูปต่างๆได้นั่นเอง และในส่วนต่อไปนะครับคือร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่ต้นทุนอาหารอาจจะสูงกว่าคนอื่นค่อนข้างเยอะ อยู่ที่ประมาณ 45-55% ครับ จากแบรนด์บุฟเฟ่ต่างๆที่ผมรู้จักกันมาเนี่ยไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนเลยนะฮะที่มีต้นทุนอาหารต่ำกว่า 50% เพราะว่าลูกค้าทานได้ไม่จำกัด การที่บุฟเฟ่มันจะอยู่ได้นั้นก็คือเรื่องของการแลกจำนวนหัวลูกค้า การให้ลูกค้ามาทานให้เยอะที่สุด มันจะช่วยทำให้ธุรกิจของบุฟเฟ่ผ่านได้ด้วยต้นทุนอาหารที่สูงนะครับ สำหรับปัจจัยต่อมานะครับในการตั้งราคาก็คือการคำนวณยอด waste ฮะที่มันมีโอกาสเกิดขึ้น waste ก็คือยอดสูญเสียของวัตถุดิบครับที่อาจจะไม่ได้เกิดจากการขายหมดอายุและต้องทิ้งก่อน ในข้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับร้านประเภทเบเกอรี่ฮะแล้วก็ร้านขายขนมต่างๆที่มีอายุค่อนข้างสั้น ต่อให้คุณขายไม่ดีเท่าไหร่นะครับสิ่งหนึ่งที่ห้ามเลยคือห้ามเอาไอ้พวกขนมปังหรือว่าตัวโชว์ต่างๆออกจากตู้ ดังนั้นไอ้พวกเนี้ยมันเป็นไปได้ยากที่ 1 วันคุณจะขายหมด เราจะมีการคำนวณเผื่อทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ รวมถึงเวลาคุณทำเค้กออกมาปอนด์หนึ่งเนี่ยแล้วคุณตัดขายยากอีกนะที่คุณจะขายเค้กพวกเนี้ยได้หมดทุกชิ้นที่เวลาคุณตัดแบ่งแล้วซึ่งมันมีอายุสั้นเพียง 2-3 วัน แสดงว่า 1 อย่างที่คุณต้องทำเลยครับ คือการประเมินก่อนว่าไอ้เค้ก1ปอนด์เนี่ยที่คุณตัดมาแล้วเนี่ยคาดการขายได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ในตัวอย่างเนี่ยครับผมก็จะตัดเค้กออกมาเป็น 8 ชิ้น แล้วก็เป็นการประมาณการเลยครับว่าขายจริงเนี่ยผมอาจจะทิ้ง 2 ชิ้น ไอ้2ชิ้นที่ผมทิ้งไปเนี่ยผมจะเอามันกลับมาเป็นต้นทุนในการตั้งราคาของเค้กอีก 6 ชิ้นนั่นเอง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีต้นทุนทางอาหารที่ถูกต้อง ถึงตอนนี้แล้วนะครับเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการตั้งราคาขายที่ถูกวิธีกันแล้ว เรื่องที่1ครับเราต้องดูในเรื่องของการตั้งราคาขายจากต้นทุนอาหาร 2 เราต้องรู้เรื่องของโครงสร้างราคาอาหาร ไม่ใช่ทุกเมนูจะต้องมีการตั้งราคาขายอยู่ที่ต้นทุน 35% ทั้งหมด 3 ครับเราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างค่าใช้จ่ายอื่นๆ และส่วนสุดท้ายครับใครที่ทำเบเกอรี่หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีอายุค่อนข้างสั้นจะต้องคำนึงถึงเรื่องตัว waste ด้วย ผมเชื่อว่าถ้านำเทคนิค 4 ข้อนี้นะครับกลับไปใช้กันดูจะช่วยให้ร้านของทุกคนเนี่ยมีการตั้งราคาขายที่ถูกต้องมากขึ้นและมีผลประกอบการที่ดีมากขึ้นครับ